สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทิพย์จะมาต้มใบหม่อนสดๆค่ะ ใบหม่อนสดๆ เพราะว่าไปโรงพยาบาลปวดหัวบ่อยนะคะ หมอก็เลยไปตรวจเลือด คุณหมอบอกว่าเป็นไขมันในเส้นเลือด หรือคอเลสเตอรอล ก็เลยเก็บใบหม่อนมาจากสวนล้างให้สะอาดค่ะ เพราะว่าศึกษาในข้อมูลอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าใบหม่อนช่วยได้ ก็เลยนำใบหม่อนสดๆมาต้มค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ใบหม่อนสี่ใบค่ะลงไป แล้วใบหม่อนเอ่อยังอุดมด้วยสารประเภทแคลเซียมค่ะ แคลเซียมเยอะมากเขาบอกแล้วมีวิตามิน บี บี หนึ่ง บี สอง วิตามินซี แล้วก็มีธาตุสังกะสี แมกนีเซียม แล้วก็โซเดียธาตุเหล็ก แล้วก็โซเดียมด้วยค่ะ ใบหม่อนเอ่อใบหม่อนมีประโยชน์มากมาย แทบไม่น่าเชื่อว่าใบหม่อนในสวนเราเนี่ยค่ะ มีมีประโยชน์จริงๆ และเขาบอกว่ามีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ ถึง สิบแปด ชนิด แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือด สำหรับคนที่เป็นเบาหวานค่ะ ก็สามารถดื่มได้ควบคู่กับยา ยาที่หมอให้ได้ค่ะ แล้วก็ลดคอเลสเตอรอล ลดความดันโลหิตด้วยนะคะ ต้มไว้สักพักหนึ่งนี่ค่ะ เดือดละ ต้มไว้สักพักนึงเดี๋ยวก็ เนี่ยน้ำมันจะออกเป็น ออกคล้ายๆสีชาค่ะ ออกสีชาแล้ว ตอนนี้ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ รอ รอให้แล้วก็ สำหรับคนที่เป็นคอเลสเตอรอลหรือไขมันในเส้นเลือด สามารถที่จะดื่มได้วันละสี่แก้ว เหมือนน้ำชาเนี่ยค่ะ ดื่มได้แล้วก็ยาหมอที่ให้มาจากโรงพยาบาลสามารถที่ที่ทานควบคู่กันไปด้วยค่ะ กับ กับดื่ม ดื่มน้ำชาไม่ จะไม่มีผลกระทบต่อ ต่อยาหรือต่ออะไร มันสามารถที่ดื่มได้อย่างสบายใจเลยค่ะ นี่ค่ะ เหมือนน้ำชาเลย พอเทใส่แก้ว แล้วก็บีบมะนาวค่ะ มะนาวครึ่งลูก บีบมะนาวลงไปเลยมะนาวครึ่งลูก มะนาวก็สดๆจากสวนเลยค่ะ เขาบอกมี มี มีประโยชน์นะ ให้ดื่ม ให้ดื่ม เอ่อ วันละสี่แก้วค่ะ หมายถึงว่าดื่มเป็นชานะคะ ต้มครั้งเดียวก็ดื่ม ดื่มได้ทั้งวัน นี่ค่ะ คนน้อยก็ดื่มได้เลย มีประโยชน์มากมายจริงๆค่ะ ในเมื่อมันมีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษก็สมุนไพรที่หาง่ายๆภายในบ้านนี่ค่ะ มาดื่มกันเถอะค่ะ น้ำเป็นสีชาอ่อนๆค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆ ดื่มได้สดชื่นดีค่ะ